สวัสดีค่ะ อ่านหนังสือเปลี่ยนโลกกลับมาแล้วนะคะ สุดยอดชีวิตในสังสารวัฏบทที่ 10 ตอน 2 ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างล้ำเลิศในสังสารวัฏนี้ได้ แล้วเราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไม เขียนโดยท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข ครูและโค้ชผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset วิธีใช้ชีวิต The Master Coach Academy เสียงอ่านโดยณภัส byNP ประสบการณ์เหล่านี้เป็นความรู้สึกของการเข้าสู่กระบวนการที่เราเรียกว่าการจูนจิต ในแบบของการ Mindset ตัวเอง สู่ประสบการณ์สุดยอดที่สุด ซึ่งทำให้เราค้นพบว่า สังสารวัฏที่หาต้นไม่เจอหาปลายไม่พบ มันกำลังได้รับการเยียวยา หรือได้รับการเติมเต็มให้เราหลุดพ้นไปจากชีวิตเก่า คือการเจรไนชีวิตที่ทำให้เราหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับความรัก ความดีหรือความเบิกบาน ความประจักษ์แจ้งในความเป็นมนุษย์ ที่สำคัญคือการเจรไนเพชรที่วิวัฒนาการมาจากคาร์บอนหรือถ่านนั่นเอง ที่แวบเดียวหรือปิ๊งแวบภายใน เป็นความรู้สึกปิ๊งแวบชั่วขณะจิตเดียวของการจูนจิต มันเกิดการวาร์ปทางควอนตัมหรือการสว่างไสวของประกายอะตอมเซลล์ในร่างกายของเรา 75 ล้านล้านเซลล์ และเกิดแสงสว่างวูบวาบจนเกิดระดับของความตระหนักรู้ ที่เราเรียกว่าปัญญาญาณ นี่คือประสบการณ์ของการจูนจิตของตัวเอง การจูนจิตตัวเองที่ผมได้รับ และผมก็ใช้วิธีการนี้ไปจูนจิตคนอื่นผ่านวิชาพลังจักรวาลอันเร้นลับ ของอาจารย์ผู้มีพระคุณในชีวิตของผม ก็คือท่านอาจารย์พระภิกษุดาศิรานารดา ซึ่งเป็นพระภิกษุชาวศรีลังกา ผู้ค้นพบวิชาพลังจักรวาลรวมทั้งการได้ต่อยอดวิชาอันล้ำเลิศนี้ เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เหลือง มินดาง ซึ่งเป็นชาวเวียดนาม ทำให้ผมได้พบวิชาพลังจักรวาล ซึ่งมีผู้เรียนกว่า 190 ประเทศทั่วโลกนั้น เป็นวิชาที่ไม่ได้มุ่งเน้นเพื่อการรักษา และเยียวยาด้านสุขภาพร่างกาย ให้เกิดพลานามัยแข็งแรงเท่านั้น แต่เป็นวิชาที่ล้ำลึก ซึ่งอาจารย์เบื้องบนได้ถ่ายทอดให้ผมได้รู้ว่า คือการไขปริศนาชีวิต กระตุ้นการทำงานของจิตใต้สำนึกขั้นสูงสุด เพื่อให้เกิดสภาวะการวาร์ปทางควอนตัม คือการตระหนักรู้ในระดับของจิตเหนือสำนึก หรือ Super Consciousness นั่นเอง ปฏิเสธไม่ได้ว่าผมได้ค้นคว้าศึกษาวิชาพลังจักรวาลในระดับสูงสุด เพื่อจะนำพลังอันเร้นลับของคลื่นแม่เหล็กแห่งสนามพลังชีวิต ผสมผสานกับคลื่นไฟฟ้า และสนามพลังแม่เหล็กโลก เพื่อหล่อหลอมรวมกับพลังจักรวาลในการถ่ายทอดสัญญาณ หรือในการจูนจิตที่เรียกว่า spiritual jumping จนเกิดปฏิกิริยาทำให้สมอง เซลล์ อนุภาคของอะตอมในร่างกายทั้งหมดของเรา เกิดการเรียงตัวใหม่ หรือปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าการวาร์ป ซึ่งมันคือมีการปิ๊งแวบ มีความตื่นรู้อย่างรุนแรง มีความสงบ มีความสุขอย่างไม่มีประมาณ และที่สำคัญคือการทำให้เราค้นพบจิตวิญญาณที่แท้จริงของเราอย่างไม่มีข้อแม้ มันเป็นความรู้สึกที่เราหลุดพ้นไปจากโลกภายนอก และเข้าสู่โลกภายใน เข้าสู่ก้นบึ้งของดวงวิญญาณ เข้าสู่ความรู้สึกแห่งความตระหนักรู้ อย่างลึกซึ้งเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะสัมผัสได้ คุณูปการเหล่านี้เกิดมาจากพระคุณของท่านอาจารย์ทั้งสองถึง3ท่าน ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เฮเมดหรือทอสผู้บันทึกความเร้นลับไว้ในคัมภีร์มรกต 12 แผ่น ในฐานะผู้สร้างมหาพีระมิดอียิปต์ และท่านอาจารย์พระภิกษุดาศิรา นารดา พระภิกษุชาวศรีลังกา ผู้ค้นพบวิชาพลังจักรวาล และอาจารย์เรือง มินดาง อาจารย์ใหญ่สายเวียดนาม ผู้อุทิศชีวิตตลอดเวลาในตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ เพื่อถ่ายทอดวิชาพลังจักรวาลให้กับมวลมนุษยชาติ ทั้งหมดนี้คือการเปิดเผยความลับว่าวิธีการของการจูนจิตระดับสุดยอดชีวิตนั้น ผมได้มาจากการฝึกฝนจิตในวิชาพลังจักรวาล และทำให้สนามพลังงานของคลื่นจิตใต้สำนึกของผม สามารถเชื่อมโยงกับสนามพลังงานอันเร้นลับของจักรวาล ที่เราเรียกว่าการหลอมรวมพลังจักรวาลกับจิตใต้สำนึก และส่งผ่านไปยังพวกเราหรือผู้ที่เรากำลังจูนจิตในระดับสนามพลังงาน คลื่นสมองระดับแกมมา ตั้งแต่ระดับของอัลฟา ระดับของการผ่อนคลายของการมีสมาธิในระดับคณิกะสมาธิ จนถึงระดับเดลต้าเวฟ ซึ่งเป็นคลื่นสมองที่มีสมาธิในระดับของอุปจารสมาธิ ที่มีความสงบและแนบแน่นขึ้น และเมื่อถึงความสงบในระดับของอุปจารสมาธิ และมีจิตที่ลึกซึ้งดื่มด่ำ ก็จะเข้าสู่อุปจารสมาธิในระดับคลื่นสมองระดับเดลต้า ซึ่งเป็น Cosmic Frequency เป็นคลื่นสมองในระดับจักรวาล เราจะผ่านสภาวะแห่งการกลับมาตื่นรู้ในตัวเราเอง อีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจน และโพล่งขึ้น ซึ่งผมเรียกว่าการตื่นรู้ในระดับแกมมาเวฟ ซึ่งการตื่นรู้ในระดับการตระหนักรู้อย่างสูงสุด ที่เรียกว่าระดับการตื่นรู้อย่างสุดขีดนี่เอง นี่คือกระบวนการจัมปิ้งที่เราเรียกว่าการวาร์ปทางควอนตัม ซึ่งผมอธิบายตลอดเวลาว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันเกิดขึ้นจากการฝึกฝนหรือการสั่งจิตใต้สำนึก ที่เป็นโปรแกรมแห่งการวิวัฒนาการของชีวิต ที่พวกเราทุกคนสามารถทดลองฝึกฝนแล้ว ก็จูนจิตได้ด้วยตัวเอง เพียงแค่เริ่มต้นคือ เข้ามาสู่การเรียนการศึกษาเพื่อการต่อวงจรกับจิตใต้สำนึกโดยตรง ผ่านการจูนจิตกับผมในระดับปฐมภูมิเบื้องต้น และจากนั้นเราก็ไปฝึกปฏิบัติเพื่อเชื่อมสัญญาณของจิตใต้สำนึกโดยตรงกับจักรวาลได้อย่างง่ายดาย ทั้งหมดนี้คือการพยายามจะอธิบายถึงการ mindset ชีวิต และจิตใต้สำนึกของเราอย่างลึกซึ้ง เป็นความรู้สึกที่ทำให้เราสามารถสัมผัสส่วนปลายของภูเขาน้ำแข็ง ที่ซ่อนอยู่ในใต้น้ำที่เรามักจะใช้คำพูดในทฤษฎีของจิตใต้สำนึกว่าภูเขาน้ำแข็งส่วนที่โผล่ให้เรามองเห็น เป็นเพียงสิ่งที่แขวนลอย หรือสิ่งที่ปรากฏขึ้นในระดับของการรับรู้อย่างผิวเผิน แต่ส่วนที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำหรือว่าถูกกดดัน โดยที่เราหาไม่เจอ มันคือภูเขาใต้น้ำขนาดใหญ่ที่มีความมหึมาหรือความใหญ่มโหฬารมากกว่าส่วนที่โผล่อยู่เหนือผิวน้ำ ทั้งหมดนี้คือการอธิบายถึงกระบวนการของการก้าวกระโดดในระดับของการจูนจิต หรือการก้าวกระโดดออกจากตัวตนเก่า ก้าวกระโดดออกจากชีวิตในสังสารวัฏ ก้าวกระโดดออกจากการเรียนรู้จิตสำนึกใหม่ ซึ่งจะทำให้เราสามารถค้นพบความจริงแบบปิ๊งแวบได้อย่างง่ายดาย และที่สำคัญที่สุด คือมันเป็นช่วงสำคัญของประวัติศาสตร์มนุษยชาติทุกคน บนโลกใบนี้ที่มีความปรารถนาไม่ได้ต่างจากผม คือความปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้งในความเป็นมนุษย์ ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีความหมายที่สุดในการเกิดมา ค้นพบความหมายเพราะความมีอยู่ของเรา และตอนที่เราค้นพบชีวิตและความรู้สึกลึกซึ้งของเรา เราก็จะค้นพบจิตวิญญาณของความมีอยู่ของเราในระดับของวิวัฒนาการทางจิต บทที่ 10 ตอนที่ 2 จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม เดี๋ยวพบกันในตอน 3 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ